ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยสดใสเลยอะ
ก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าไง
คืออะไรอะ
ฝุ่นที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้แหละ ที่พากันคิดว่ามันเป็นหมอกอะจริงๆไม่ใช่หมอก มันเกิดจาก ไอรถยนต์ การเผาไหม้เชื้อเพลิง การเผาในที่โล่งแจ้ง และมันเป็นฝุ่นที่เล็กมากเลยนะ เล็กจนสามารถเข้าถึงถุงลมปอดเราได้เลย
แล้วเราเป็นภูมิแพ้อะเอม
ก็หัดใส่แมสซะบ้างสิ
เอม เราว่าเราอยากเปลี่ยนชุมชนของเราว่ะ
ก็ดีนะ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนในพวกเด็กแว้นที่ขับรถควันคุ้งในชุมชนเราได้เลยอะ เนี่ย เห็นไหม แล้วงี้ไม่ชนไปเลยอะ
เฮ้ย แต่ถ้าเราลองมันก็ไม่ได้เสียหายนะ
ดูสิ ฝุ่น พี เอ็ม มันน่ากลัวมากเลยเนี่ย
เนาะนั่นสิ น่ากลัวมากอะ
ทำไมมันไม่หายไปสักทีเนาะ
เอาไงต่อวะ
เราแค่ต้องรออะ
คิดว่าคนเขาจะให้ความร่วมมือไหมวะ
ก็ต้องลองเสี่ยงดูอะ
ฟอนต์ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีคนผ่านมาดูเลย
อะไรวะ ไร้สาระว่ะ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ
อะไรอะ
ไม่ work ว่ะ
อย่าว่าแต่คนจะสนใจเลย
ขยำขนาดนี้
ฮ่า
ป้าจ๊ะ อย่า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 เพิ่งเผาขยะค่ะ คือตอนนี้มันเผาไม่ได้จ้ะ
อีหนูไปพากันมาจากไหนว่าเขามาให้เผาขยะนั่น
คือแต่ตอนนี้มันเผาไม่ได้ไงป้า คือตอนเนี้ยมันมันมีฝุ่น พี เอ็ม อยู่ มันเลยแบบถ้าเองเผามันจะเพิ่มฝุ่น พี เอ็ม มันเผาไม่ได้
ไอ้ผงพีอมพีเอ็มกลิ่นอะไรนะยายไม่รู้จัก พวกเธอจะไปไหนก็ไปไป ยายจะสุมขยะเหมือนเดิม ไปพวกเธอน่ะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านยายจะสุมขยะแล้วลูก
แม่งไม่ work เลยว่ะ
ใจก็ยังจุดแต่ขยะนี่เอง จุดนั่นไม่ติดอืม
ฮึมมันน้อยไปอ่ะ
เฮ้ยน้อยคนมากอะที่จะอ่าน ขนาดป้ายหมูกระทะยังหลุดเลย
ก็ถ้าเราเป็นส่วนน้อยอะ ทำไมเราไม่ให้ตัวแทนหมู่บ้าน เป็นคนประกาศล่ะ
เออว่ะ
เออ ความคิดดี
สุดยอด
ผู้ใหญ่จ้า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่บ้านไหมจ้า
ว่าไงจ้าหนูมาทำอะไรครับ
ผู้ใหญ่จ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
คือวันนี้พวกหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาหน่อยจ้ะ ช่วงนี้ในหมู่บ้านเราฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็เยอะ หนูอยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรณรงค์การลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อยจ้ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่จะช่วยน้องๆอีกแรงนะที่น้องมาขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่เนาะ ไม่ให้เกิดฝุ่น อี เอ็ม สองจุดห้า ผู้ใหญ่จะช่วยผลักดันอีกแรงหนึ่งนะครับหนูๆ
ยายยายช่วยน้องฉันด้วยน้องฉันไอจนหมดสติไปเรียบร้อยแล้วช่วยด้วย
น้องเป็นไรอ่ะ
ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจและปอด ก่อให้เกิดการระคายเคือง แสบจมูก ถึงขั้นเป็นมะเร็งปอด และอาจเสียชีวิตได้
ครับก็นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ จากสถานการณ์บ้านเราที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลายๆเกิดจากการเผา ลดการเผา
เฮ้ย
หืม
นี่ไงปลูกต้นไม้ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เฮ้ย ลองปะ
เออ
เอาดิ
เออเอาดิ ใครจะคิดว่าพลังเสียงเล็กๆของเด็กกลุ่มหนึ่งที่แทบจะไม่มีใครให้ความสนใจ จะสามารถช่วยให้ชุมชนและอีกหลายร้อยคนให้ปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สามารถฆ่าชีวิตคนที่เรารักได้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว จนกลายเป็นสิ่งใหญ่ ถ้าเราทุกๆคนช่วยกัน โดยการลดการเผาขยะ ลดการใช้พลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้า เราต้องปรับตัว ปฏิบัติ ป้องกันอย่างจริงจัง เริ่มตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้ ก่อนที่จะสายไป
ทุกคนดูดิ ตอนนี้ในชุมชนของเราดูสดใสมากขึ้นเลยอะ
ก็แน่นอนดิ เราลงมือทำไม่ได้แค่พูด
อืม ต่อไปนี้เราคงต้องรักโลกให้มากๆแล้วแหละ
แต่ตอนเนี้ยขอไปรักเด็กก่อน
จับฉันดีๆ
มาดิ
ใครโดนจับมันแก